วิสกี้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่หลายคนชื่นชอบ แต่คุณรู้ไหมว่ามันไม่ได้มีแค่รสชาติหรือความแรง วิสกี้มีผลกระทบต่อวัฒนธรรมและสังคมทั่วโลกมากกว่าที่เราคิด เริ่มจากบ้านเกิด วิสกี้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีการและประเพณี ไม่ว่าจะงานแต่ง งานเลี้ยง หรืองานศพ วิสกี้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองและการให้เกียรติผู้คน เมื่อชาวยุโรปอพยพไปอเมริกา วิสกี้ก็เดินทางไปด้วย มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมตะวันตก เช่นคาวบอยอเมริกัน และผับไอริช ต่อมาวิสกี้ยังส่งอิทธิพลถึงเอเชีย ญี่ปุ่น และอินเดีย ก็เริ่มผลิตวิสกี้ของตัวเอง พร้อมปรับรสชาติให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น วิสกี้ปรากฏในบทกวี นิยาย ภาพยนตร์ และเพลง นักเขียนและศิลปินหลายคนใช้วิสกี้เป็นแรงบันดาลใจ หรือเป็นสัญลักษณ์ของความกล้า ความเสรี และการเฉลิมฉลอง ดังนั้นวิสกี้ไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่เป็นตัวแทนของวัฒนธรรม การเฉลิมฉลอง และการเชื่อมโยงระหว่างผู้คนทั่วโลก ทุกครั้งที่ยกแก้ว วิสกี้กำลังเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่เก่าแก่และกว้างไกลค่ะ